ชื่อบางออนพรหมโสภาค่ะ
ครับวันนี้พี่ออนมาเรียนหลักสูตรอะไรฮะ
สักคิ้วสามมิติค่ะ
หลักสูตรวันนี้ที่พี่ออนเรียนมีครูท่านไหนเป็นผู้สอนเหรอครับ
ครูอาร์ตค่ะ
ครูอาสอนเป็นยังไงบ้างครับพี่ออน
ก็โอเคค่ะเข้าใจดีแนะนำดีค่ะ
ฮะ แล้วเข้าใจง่ายไหมครับ
เข้าใจง่ายค่ะ
ฮะแล้วก่อนที่พี่ออนจะมาเรียนพี่ออนทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันจากสื่อใดครับพี่ออน
เว็บไซต์ค่ะ
พี่ออนดูเปรียบเทียบดูในเว็บไซต์แล้วได้ดูเปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมครับ
ดูค่ะ
ฮะแล้ว
ดูหลายที่
หลายเลยเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงให้ความไว้วางใจกับสถาบันของเราครับ
เพราะว่า คือแต่ละที่ก็จะเข้ามาดูก่อนนะคะก่อนตัดสินใจแต่ละที่ก็คือ
ครับ อ๋อคือเข้าดูทุกที่เลยใช่ไหมฮะที่
เข้าไปดูทุกที่แล้วก
ครับ
็ คือเข้าไปนี่ไปไม่ใช่ไปคนเดียวน้องสาวไปด้วยน้องสาวบอกว่าตรงนี้เราโอเคที่สุดแล้ว
ฮะ ครับ ฮะ
มีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วพอมาเรียนแล้วพี่ออนประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ประทับใจตั้งแต่ครูพี่เลี้ยงที่รับเลยล่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาแนะนำด
ให้คำแนะนำฮะ
ี ค่ะแล้วครูทุกท่านที่สอนผ่านมาแต่ละห้องก็โอเคค่ะ
ครับ
แนะนำดีมาก
ครับผม
ใจดีด้วย
ฮะสุดท้ายนี้อยากให้พี่ออนฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ก็ถ้าใครสนใจจะอยากมีอาชีพเสริม
ครับ
หรืออาจจะเป็นรายได้ประจำก็ได้ค่ะสักวันหนึ่งก็
ฮะ
ลองเข้ามาดูนะคะ
ครับผม
มันอาจจะเป็น งานที่สร้างรายได้ให้เราก็ได้
ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ออนมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ